คนไทยงงตาแตกจัดสรรวัคซีนตามโควต้าสส.พื้นที่ระบาดหนักได้วัคซีนน้อย พื้นที่ระบาดน้อยไร้ผู้ติดเชื้อได้วัคซีนมาก กรมควบคุมโรคส่งหนังสือด่วนที่สุดลงวันที่ 18 พฤษภาคม 2564 โดยนายโอภาสการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค กรรมการและเลขานุการคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดในฐานะประธานกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเกี่ยวกับแนวทางให้บริการฉีดวัคซีนโควิด -19 แบบปูพรมทั่วประเทศโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ระบาดพร้อมกันทั่วประเทศตั้งแต่วันจันทร์ที่ 7 มิถุนายน 2564 และได้แนบแผนคาดประเมินการจัดสรรวัคซีนแอสตราเซเนกาในเดือนมิถุนายนถึงกันยายน 2564 ฉบับวันที่ 17 พฤษภาคม 2564 โดยแผนการจัดสรรวัคซีนดังกล่าวอาจมีการเปลี่ยนแปลงตามสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด -19 และจำนวนวัคซีนที่จัดหาได้ โดยจังหวัดที่ได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกาสูงสุดในเดือนมิถุนายนได้แก่กรุงเทพมหานครจำนวน 2,510,000 ราย อุดรธานี 246,000 ราย สมุทรปราการ 237,000 ราย ลำปาง 120,000 ราย สกลนคร 181,000 ราย นครราชสีมา 147,000 ราย มหาสารคาม 131,000 ราย นครพนม 114,000 ราย สุราษฎร์ธานี 88,000 ราย อุบลราชธานี 87,000 ราย ภูเก็ต 82,000 ราย นครศรีธรรมราช 76,000 ราย สุรินทร์ 67,000 ราย กระบี่ 67,000 ราย สงขลา 58,000 ราย เลย 57,000 ราย สมุทรสาคร 56,000 ราย ชลบุรี 54,000 ราย ร้อยเอ็ด 54,000 ราย ยโสธร 51,000 ราย ตรัง 51,000 ราย ในขณะที่นนทบุรีและปทุมธานีเป็นพื้นที่สีแดง โดยนนทบุรีได้รับวัคซีน 64,000 ราย และปทุมธานี 62,000 ราย ซึ่งจากการรายงานผู้ติดเชื้อเมื่อวันที่ 21 พฤษภาคม 2564 นำตัวเลขที่กระทรวงสาธารณสุขจัดสรรวัคซีน 77 จังหวัด รวมในกรุงเทพมหานครมาแยกวิเคราะห์ตามกลุ่มจังหวัดระบาดหนักมาก มากกว่า 51 ถึง 100 คน จังหวัดระบาดมาก จังหวัดระบาดปานกลาง จังหวัดระบาดน้อย และจังหวัดที่ไม่พบการระบาดในรอบ 14 ถึง 21 วัน จากข้อมูลเบื้องต้นจะสังเกตได้ว่าจังหวัดที่เป็นพื้นที่สีแดงอย่างนนทบุรีและปทุมธานีมีการจัดสรรวัคซีนเพียง 62,000 ถึง 64,000 โดส ในขณะที่ลำปางนครพนมมีการจัดสรรวัคซีนมากกว่า 100,000 โดส นอกจากนี้จังหวัดที่เป็นพื้นที่สีเขียวอย่างอุดรธานี สกลนคร มหาสารคาม ก็มีการจัดสรรวัคซีนถึง 1-2 แสนโดสเลยทีเดียว ซึ่งอย่างไรก็ตาม หลายคนได้ตั้งข้อสังเกตว่าตัวเลขนี้เป็นการแจกจ่ายวัคซีนที่ไม่ถูกต้อง หลายจังหวัดแทบไม่มีคนติดเชื้อ และไม่มีความเร่งรีบ แต่ส่งวัคซีนในเดือนมิถุนายนไปมากผิดปกติ เช่น สกลนคร 181,000 โดส มหาสารคาม 131,000 โดส นครพนม 114,000 โดส อุดรธานี 246,000 โดส และจังหวัดอื่นๆ ที่ไม่พบการระบาดหรือระบาดเพียงเล็กน้อย กลับได้การจัดสรรวัคซีนมากกว่าจังหวัดระบาดหนักมาก หรือจังหวัดระบาดหนัก ในขณะที่จังหวัดนนทบุรีและปทุมธานี และจังหวัดที่ระบาดหนัก กลับได้รับจัดสรรวัคซีนในเดือนมิถุนายนน้อย แต่ไปเพิ่มในเดือนกรกฎาคม ซึ่งเลยเวลาที่เหมาะสมในการแก้ไขปัญหาไปแล้ว น่าจะต้องมีการแก้ไขการจัดสรรวัคซีนในเดือนมิถุนายนนี้ใหม่ ให้ถูกต้องและเป็นธรรมเหมาะสมต่อความเร่งด่วนในการแก้ปัญหาการระบาด ซึ่งหลายคนก็มีคำถามไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีว่าเป็นการจัดสรรตามโควต้าสสหรือไม่ และท่านได้ทราบเรื่องนี้แล้วหรือยัง การจัดสรรวัคซีนแบบนี้มีหลักการอะไร ควรที่จะกล้าหาญบอกให้ชัดเจนด้วยครับว่าจัดการแบบไหน หรือเป็นการจัดสรรตามโควต้าการเมือง